สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพิ่งเลิกงาน พาไปย่างในเมืองแหน่จักหน่อยจ้ะ พาย่างในเมือง ย่างไปเบิง ย่างเล่นซะก่อนก่อนกลับบ้านเพิ่งเลิกงานจ้ะ เดี๋ยวย่างไปเบิงว่าสิไปเจออีหยังแหน่มื้อนี้อยากย่าง อ๋อ หน้าหนาวแล้วเสื้อพรม เออ อือฮึ มาเดินในเมืองแต่ก็เงียบ หลังเลิกงานก็มาย่างสะก่อนยังบ่มืดปานใด เออ ยังบ่มืดบ่ค่ำปานใดก็เลยมาย่างเบิ่งในเมืองเงียบเงียบบ่ได้อิหยังเลย กลับบ้านมือเปล่า ถึงบ้านแล้วจ้า ไปย่างในเมืองหลังเลิกงานมาบ่ได้อีหยังมาจ้ะ แต่ว่า สั่งอาหารมากิน บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเพิ่งเลิกงานได้สั่ง สั่งอาหารมาจ้ะ ยำ อืม ยำทะเล ตำหมากหุ่ง โอ้ย ยำยำยำ ยำจะยำยำ ซื้อ มาไปย่างในเมืองบ่ได้ของอีหยังมาดอก ก็เลย ได้ ตำบักหุ่งมาพร้อม ตำบักหุ่ง ยำทะเล ยำรวมมิตรทะเล ข้าว นี่แหละ สำหรับแม่บ้านมื้อนี้ง่ายๆเลิกงานมาก็ไปย่างในเมืองบ่มีอิหยังก็สั่งของมากินบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินเองดอกมื้อนี้ กินนี่แหละ มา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 กินนำกันอืม กุ้งตัวบักใหญ่นึง อืม จวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อจวดแล้วเด้อ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเด้อพาไปย่างในเมืองแล้วก็กลับมากินข้าวซื่อๆไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ